คุณแก้วตะวันพวงบุปผา ขอส่งกลอน ในรายการ มองโลกมองธรรมเขาดูรายการมองโลกมองธรรม ที่ออกไปแล้ว เปิดใจคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์และคุณอมร อมรรัตนานนท์ แล้วเขาก็เลยเกิดบันดาลใจ เขียนกลอนมาว่า วิบากกรรม ได้ถูกแก้ แค่ต้องรับ ถูกจับ ปรับ จองจำคือกรรมเก่า แม้ทำดีเต็มสามารถ เพื่อชาติเรา ก็อาจเศร้า เข้าคุก ทุกตามมา ขอกราบท่านผู้รักชาติศาสตร์กษัตริย์ ทุกท่าน ชัด อุดมการณ์งานมีค่า แม้ต้องโทษไม่โกรธเคือง ประเทืองปัญญา ท่านเป็นครู ขอบูชาข้าควรเมือง ดีมากกรอนนี่ก็ดีทีเดียว นะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พอๆกันอยู่ ทำดีนะช่วยชาติประเทศชาติศาสตร์กษัตริย์อย่างเต็มที่ แต่ก็จะต้องไปติดคุกติดตารางหาว่าผิดกฎหมายผิดข้อนั้นข้อนี้ ซึ่งกฎหมายนี่เขาออกรัฐบาลนั้นรัฐบาลนี้ป้องกันตัวเอง ถ้าเกิดการไปต่อต้านแต่รัฐบาลนั้นรัฐบาลคือมันเหมือนพาซื่อกันเกินไปอะ ไปต่อต้านรัฐบาลนั้นรัฐบาลนี้ผิดกฎหมาย กฎรัฐบาลนั้นเองอะไรออกกฎหมายเขาป้องกันตัวเองไว้ เสร็จแล้วนัยยะสำคัญของมันก็คือ กฎหมายนี้รองรับอะไร รองรับรัฐบาลที่เขาป้องกันตัวเองเอาไว้ อ่า จริงๆแล้วกฎหมายบอกว่าห้าม ปฏิวัติห้ามรัฐประหารเนี่ย มันเป็นเรื่องสุดวิสัย นะ มันเป็นเรื่องสุดวิสัย มันเป็นเรื่องที่คุณจะออกกฎหมายห้ามอย่างไร เขาก็ปฏิวัติเพราะเขาทนไม่ได้ เขาก็จะต้องทำ ประชาชนก็ต้องทำ จะออกกฎหมายยังไงก็ เขาก็ต้องทำนะแต่รัฐบาลนั่นแหละออกกฎหมายกันไว้ว่าผิดกฎหมาย แล้วก็พาซื่อตามกฎหมาย นะพาซื่อตามกฎหมาย เมื่อประชาชนหรือคนที่เข้าไป ไล่รัฐบาลนั้นแล้ว รัฐบาลนั้นก็พ่ายแพ้ออกไปแล้ว ประชาชนก็เห็นดีเห็นงามกันแล้ว เปลี่ยนแปลงระบบเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่แล้ว ดีขึ้นแล้วชัดเจนแล้วจะไปรื้อเอาไอ้ที่เป็น ผิดกฎหมายของรัฐบาลเก่าที่ออกเอาไว้ เอามาใช้กับ พฤติกรรม ของประชาชนบริสุทธิ์ ที่เขาทำเพื่อประเทศชาติโดยตรง แล้วก็ถูกต้องตามสัจจะด้วยเพราะว่ารัฐบาลนั้นควรไล่ออกควรให้ประชาชนไปไล่ออกมันเป็นสิทธิของประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย เนี่ยสอนอยู่ตรงนี้ อาตมาก็ว่าเออเนาะ ทำยังไงเขาจะ ชัดเจนซึ่งก็ไปบังคับไม่ได้หรอกผู้ที่เขามีสิทธิ์ที่จะพิจารณา พิพากษาอะไรต่ออะไรแล้วก็ทำไปอะไรต่ออะไรเนี่ย เราก็ไป บังคับให้เขาเข้าใจอย่างที่เราเข้าใจไม่ได้ เขาก็ต้องเข้าใจอย่างที่เขาเข้าใจ แต่เขาก็ปฏิบัติไปตามที่เขาเข้าใจ มันก็ ก็ถือว่าวิบากเก่าอย่างที่แก้วตะวันพงบุภาว่ามากก็แล้วกัน นะถือว่าเป็นวิบากเก่าก็แล้วกัน นะ ซึ่งลึกๆก็ก็ก็คงจะคงจะเป็นเช่นนั้นน่ะเหมือน
ต่อไปกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ถึงเวลา เราเหล่าประชาชนไทยร่วมดวงใจขับไล่เผด็จการเสียสละออกมาสู่ผู้ไทยให้ลูกหลานอำนาจรัฐอันธพาลต้องสิ้นไป ถือธงธรรม นำเหล่ามวลหมู่มิตรล้อม ดวงจิตพลีชีวิตป้องไทย ลมอำนาจทุนหยาบบาปชั่วร้ายมารผ่านภัยไม่หวั่นไหวไม่หวั่นเกรง กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณมารแผ่นดินต้องย่อยยับพินาศไป ลุกขึ้นสู่ทางโถมโหมรุกบุกเข้าไปอนาคตการเมืองใหม่ในแผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดกองทัพประชาชนกล้าติดอาวุธทางปัญญากู้แผ่นดิน ลมอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณต้องพินาศจากเมืองไทย กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณมารแผ่นดินต้องย่อยยับพินาศไป ลุกขึ้นสู่ทางโถมโหมรุกบุกเข้าไปอนาคตการเมืองใหม่ในแผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดกองทัพประชาชนกล้าติดอาวุธทางปัญญากู้แผ่นดิน ลมอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณต้องพินาศจากเมืองไทย ลุกขึ้นเถิดกองทัพประชาชนกล้าติดอาวุธทางปัญญากู้แผ่นดิน ลมอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณจงพินาศจากเมืองไทย ลมอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณจงพินาศจากเมืองไทย
เหมือนอย่างอาตมาเนี่ย อาตมาว่าอาตมาเกิดมาชาตินี้อาตมาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆเลย และ ฟังดีๆนะไม่ใช่ว่าอาตมาเข้าข้างตัวเอง และอาตมาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แต่อาตมาก็โดนคดีอะไรๆต่างๆนานามา จนสุดท้ายมันหมดเรื่องคดีแล้ว จน ทุกวันนี้ก็ อาตมาก็อิสระเสรีภาพ ก็ทำ ว่าไปตามที่อาตมาจริงจัง ตามปรารถนาดีตามเจตนา ที่จะควรจะทำ มันก็ได้ผลนะได้ผลได้ประโยชน์อะไรอะไรขึ้นมา เพราะว่าความจริงเท่านั้นจะเป็นสิ่งที่หรือความบริสุทธิ์เท่านั้น นะจะเป็นสิ่งที่ชนะที่สุดในที่สุด นะ
หลวงปู่ครับ ทำไมคนเราเกิดมาถึงต้องมีกิเลสครับ
เออ อ้าวต้องฟังดีๆ กิเลสนี่คือ ความ โง่ ของสัตว์โลก ความโง่ของสัตว์โลกสัตว์โลกคือตั้งแต่ เกิดเป็น สัตว์เซลล์เดียว แล้วก็จะกระทั่งพัฒนาขึ้นมาเป็นสัตว์ที่โตขึ้น โตขึ้นโตขึ้นเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่าง เข้ามาเป็นแมงหวี่เป็นไส้เดือนกิ้งกืออะไรมาเรื่อยจนกระทั่งมาถึงสัตว์ สองขาสี่ขา สัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกอะไรอะไรมาจนกระทั่งเป็นคน เป็นคนก็เป็นคนที่ยังโง่โง่เง่าเง่า ยังไม่ได้เจริญกว่าสัตว์เดรัจฉานเท่าไหร่ จนเจริญกว่า สัตว์เดรัจฉาน เจริญกว่าลิงเป็นต้น เจริญขึ้นเจริญขึ้นมาเป็นคน เมื่อเจริญขึ้นมาเป็นคนมีความเจริญทางความคิดความอ่านและความรู้ความรู้ความความรู้ใน การเป็นสังคม ความรู้ในการเป็นสังคมที่จะอยู่ร่วมกัน ให้ดีที่สุด นะเป็นสุขที่สุดสงบที่สุดอบอุ่นที่สุดเป็นประโยชน์แก่กันและกันที่สุดได้อย่างไร ก็มีผู้รู้คิดจนกระทั่งสูงสุดได้เป็นศาสดา ได้เป็นศาสดาหมายความว่าได้เป็นเจ้าของความความรู้ได้เป็นเจ้าของความรู้ความคิด ที่ ทำให้คนดีที่สุด เท่าที่ศาสดาแต่ละองค์จะเข้าใจ เลิกชั่วละชั่วประพฤติดี เป็นคนดีที่สุดได้ แล้วก็เป็นศาสดาแล้วก็สอนทุกคนแล้วก็ให้คนทำตามให้เป็นคนดีตามที่พระศาสดา จริงจริงใจพระศาสดาทุกองค์ก็จริงใจ สอนแล้วก็พยายามให้คนเป็นอย่างนั้นก็อยู่ดีก็เป็นสังคมกลุ่ม แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มก็เป็นศาสดาแต่ละองค์เท่าที่แนวคิดของแต่ละศาสดาจะมีหลายศาสดา ในยุคเดียวกันในยุคไหนๆก็ช่าง จะไม่มีศาสดาองค์เดียวที่เป็นเทวนิยมที่เป็นโลกียะอย่างนี้ จริงๆนะจริงใจของแต่ละศาสดา จริงใจไม่ได้มีการ แฝงเรื่องไม่ดีอะไรเลยมีแต่ความดีจริงๆบริสุทธิ์ ก็เก่ง หรือเป็นแนว แนวของแต่ละศาสดา ก็เป็นแนวแต่ละแนวแต่ละแนวแต่ละแนวจึงต่างกัน เช่นที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็มีศาสดาที่เป็นเจ้าศาสนาหลายศาสนาอยู่ในโลกใหญ่ๆเล็กๆเป็นสิบสิบ ร้อยๆศาสนานั่นแหละ แต่ใหญ่ๆจริงๆก็มีเห็นเห็นที่รู้ๆกันอยู่สองสามศาสนา จะมีศาสนาที่ เป็นอนัตตาเป็นไม่มีตัวตนอยู่สองศาสนาในโลก คือศาสนาพุทธ กับศาสนาเชน ศาสนาพุทธกับศาสนาของพระมหา วีระ อีกชื่อหนึ่งท่านชื่อพระมหาวีระ ศาสนาเชน ศาสนาเชนนั้นสุดโต่งไปไกลลิบ สุดโต่งทั้งสัสสตทิฏฐิและอุเฉทิฏฐิ ไม่มีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สุดโต่งไปทางความไม่มี สุดโต่งไปในทางความไม่มีที่ไม่ไม่มียังไม่มีที่สิ้นสุดเลย เพราะฉะนั้นชีวิต ของชาวเชน จึงจะไม่อินังขังขอบกับอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าวัตถุไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์ทั้งหลาย แต่รู้ว่าสัตว์มีวิบาก เพราะฉะนั้นจะไม่สร้างวิบากจะไม่ทำร้ายสัตว์ใดๆเลย สัตว์ใหญ่สัตว์เล็กที่สุดขนาดไหนก็ ไม่พยายามทำ เบียดเบียนหรือทำร้ายอะไรให้เด็ดขาด เพราะงั้นจะต้องรักษาสภาพความสุดโต่งนั้นคือ จะต้อง ปล่อยวางหมด ไม่เอาอะไรไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรไม่ติดยึดอะไรทั้งนั้นเลย มีชีวิตอยู่ก็กินกินอยู่อยู่ กินน้อยที่สุด อยู่ให้หยุดอยู่ให้ไม่ต้องอะไรที่สุดเลย หนีเข้าป่า ไม่พบกับใคร มีอะไรกินนอกจากจะมีความจำเป็นที่จะต้องมา หา ผู้คนที่จะต้องหาอะไรไปกินไปใช้ที่เขา แต่ละผู้แต่ละคนที่เขาจะต้องการเขาก็มาหาไป เสร็จแล้วเขาก็จะต้อง จะตาย พอเชนนี่เขาจะต้องตายชนิดที่เรียกว่า ตายอย่าง ปล่อยวางไม่มีอะไรหมดเลยอย่างสุดโต่งสาหัสสากันที่สุด ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าตายที่ไม่มีอะไรสุดๆมันเป็นยังไง เขารู้แต่ว่า กรรมวิบากมันเวียนวนซ้ำซาก เขาก็ไม่ทำกรรมอะไรกันอีกเลย เป็นอกรรมกิริยา เป็นพวกนี้พวกอกรรมกิริยาไม่ทำกรรมอะไรอีกที่ให้มันจะเป็นวิบากเป็นอะไร กับสัตว์ใดเลยไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ แม้แต่สัตว์เล็กที่สุดก็ต้องโอ้มีเขาจะมีไม้ ไอ้ไม้
ไปปัดยุง
ไม้ปัด
ปัดแมลง
เบาๆอ่อนๆละเอียด ค่อยๆปัดจะนั่งจะ พักที่ไหนก็กลัวจะต้องไปทับสัตว์นั้นสัตว์นี้ต้องปัดต้องอะไรรักษา ต่างๆแล้วอะไรมันจะมาทำตัวเองก็ยอมหมดไม่ทำตอบเลย นะ แล้วก็อยู่มีชีวิตอยู่ไปจนกระทั่งที่สุดก็ตาย ตายแล้วก็ถือว่าเขาจบแล้ว ศูนย์เลยก็ถือว่าอย่างนี้คือ ศูนย์ละ เป็นนิพพานแบบของเขานิพพานแบบพระมหาวีระหรือแบบเชน เป็นความเข้าใจของแบบเชน นั่นคืออนัตตา แบบ หนึ่งแบบพระมหาวีระหรือแบบเชนกับศาสนาพุทธที่เป็นอนัตตา แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญมาก ศาสนาพุทธนั้นรู้จักความมีกับความไม่มี อย่างแท้จริง ไม่ต้องไป ตรรกะไม่ต้องไปคิดเอาไปไกลจนกระทั่งว่าไอ้ชิ้นนี้ที่มันไม่มี ไม่มีอย่างจินตนาการไปไม่มีอย่างที่เชนเขาจินตนาการไม่เอาจินตนาการ เอาความไม่มีให้รู้ให้เห็น ให้รู้ให้เห็นกับ ธาตุจิตหรือธาตุวิญญาณที่สัมผัสและมาเกิดอะไรมี แล้วเราก็ศึกษาความมีนั่นแหละ จากจิตวิญญาณเราเองอีกแหละ แยกมาเป็นเจตสิก ให้รู้ว่าความไม่มี ในสิ่งที่เราไปยึดว่ามีนี่คืออย่างไร ภาษาพูดพูดได้เท่านี้ ผู้ปฏิบัติ ก็จะต้องไปปฏิบัติเองโดยไล่ไปตั้งแต่หยาบเช่น กิเลส ราคะเป็นอาการอย่างนี้ กิเลสโทสะเป็นอาการอย่างนี้ กิเลสโมหะ โมหะก็คือความยังไม่รู้ว่ามันเป็นโทสะหรือเป็นราคะ ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น โมหะเนี่ย พอเก่งจากหยาบราคะหยาบโทสะหยาบแล้วก็ ชัดเจนแล้วว่าจิตอาการโทสะอาการ ราคะของเราซึ่งเป็นคู่กันที่จึงผลักกระดูด มันไม่มีละกลางกลาง เป็นจิตกลางกลางแล้วไม่มีแล้ว นะถึงแม้มันมีในโลกคนอื่นมีให้เห็นตำตาอย่างไร เราก็เห็นคนมันมีอยู่ คนอื่นก็ต้องมีอยู่แน่เขาไม่ได้ล้างอย่างเรา นะ เราก็ รู้ความมีกับความไม่มีโดยไม่เข้าไปยึดถือความมีความไม่มี ในขณะที่เรายังมี ไม่เข้าไปมีไม่เข้าไปใกล้ไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปเป็นกับความมีกับความไม่มีสองอย่างนี้ ในขณะที่เรายังมีความรู้อยู่เป็นๆเนี่ย เรียกว่าอนุปคัมมะ คนคนนี้แหละเป็นคนที่ จบ กิจด้วยมัชฌิมา เป็นคนกลางที่สุดแล้ว และกลางอย่างมี กลางอย่างไม่หลงว่าคุณมีเนี่ยนะ ไม่ใช่คุณไม่มีตามความคิดตรรกะอย่างเช่น ไปไม่มีที่สุดสุดโต่งไป แล้วมันจะเป็นยังไงมันก็จินตนาการไปเฉยๆว่าไอ้ถ้าเราไม่มีอย่างโง่มันเป็นยังไงมันไม่มีความจริงยืนยันเลย แต่นี่มีความจริงยืนยันอยู่ในขณะที่มี และมีอันนี้นี่คือมีอย่างลึกซึ้งตรงที่ท่านรู้เรียนแยกธาตุวิญญาณ เป็นเจตสิกต่างๆที่สุดเจตสิกที่มันยึดมั่นถือมั่นอยู่ก็คือเวทนา เป็นธาตุนามธรรมตัวแรกของขันธ์ห้า รูปแล้วก็เวทนานามธรรมตัวแรกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะฉะนั้นเวทนาตัวแรกเนี่ยรู้สึกรู้รับรู้รู้มีรู้ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ มันรู้ มันก็มีไม่รู้ กับรู้ เราก็เรียนความรู้ ที่ไม่มี รู้ที่ไม่มีสิ่งที่เราจะยึดจะถือว่าเป็นเรา พระพุทธเจ้าท่านจะจบด้วยคำว่า ไม่ไม่ยึดเป็นเราไม่ยึดเป็นของเรา ภาษาก็มีอยู่เท่านี้ ผู้ที่ปฏิบัติถึงขีดนี้มีภูมิธรรมถึงขีดนี้จึงจะรู้ความจริงตามความเป็นจริงด้วยตัวเองโดยที่เรียกว่า ไม่ต้องเชื่อแม้แต่พระพุทธเจ้าเพราะเราเห็นเองจริงเองเป็นเองได้แล้วโดยไม่ต้องเชื่อใคร นี่สูงสุด นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติได้อย่างนี้จึงรู้จักอนัตตาความไม่มีตัวตน โดยไปใช้ภาษาว่าตัวตนเป็นภาษาไทย ตัวตนก็ซ้ำมาจากบาลีนั่นแหละคือตนตนะ บาลีก็คือตนะ ตน ตนคือพยัญชนะสองตัว ตะ กับนะ ตะ ก็คือตั้ง ตั้งอยู่นี่แหละ นะก็คือไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีก็คือจะต้องมีสภาพสองของทุกสิ่งคือความมี ตั้งอยู่กับไม่ ตั้งอยู่กับไม่ตั้งไม่มีมีกับไม่มีนั่นแหละ แต่ไปเป็นพยัญชนะวัดบัดบัดพยัญชนะ พยัญชนะตัวตอกับตัวนอเรานี่เรียกอย่างไทยๆ ถ้าเรียกอย่างบาลีก็ตะกันนะ เท่านั้นเอง สองตัวนี้แหละ รวมเรียกกันเป็นอัตตา อัตตาก็คือสภาพมุมเหลี่ยมของสิริมหามายา อัตตาก็คืออะ หรืออัตตะ กับตะตะ อัตตะหรืออัตตา อัตตาเป็นพหูพจน์อัตตะก็คือเอกพจน์ อะก็คือนะ ไม่ ตะตะก็คือตั้งอยู่ตั้งอยู่เป็นสอง นั่นเป็นรูปของความเป็นสองที่มีสามลักษณะอะตะตะ แต่ตะนะ มีแค่สองตัว ตะนะมีแค่สองตัว นะ ที่เอานะมาใช้กับเอาอะมาใช้เนี่ยอะตะตะ กับตะนะเนี่ย อะมันเป็นสระ บางเบายิ่งกว่าพยัญชนะ แม้แต่เศษวรรคก็ไม่ใช่ แต่นะนี่เป็นพยัญชนะ ก็ใช้ได้สองตัวก็พอตะนะแต่อัตตะ มันต้องใช้ตอตอแล้วก็อ เป็นคำสองคำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส ว่าคนก็ต้องอาศัยสิ่งสองนี่แหละความมีความไม่มีเนี่ย เป็นสิ่งที่เรียนรู้ไปจนกระทั่งจบ ไม่จบก็ไม่จบอยู่ที่ไม่รู้ความมีความไม่มี ถ้ารู้ความมีความไม่มีซะแล้ว ชัดเจนหมดจบเลยว่าอ๋อมีมันเป็นอย่างนี้ไม่มีมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ทำความไม่มีได้ เนี่ยเมื่ออย่างที่ท่านตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มสิบหกข้อสี่สิบสาม
ครับ
ความมีเป็นอย่างนี้ความไม่มีเป็นอย่างนี้ แล้วท่านก็บอกอ๋อความมีนี้ กับความไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ทำความไม่มีได้ ทำให้ความไม่มีให้ได้ แล้วก็มามีมีอีกทีหนึ่งแต่ก็จบด้วยความไม่มี
ครับสุดท้ายก็จบที่
สุดท้ายจบด้วยความไม่มี ไม่มีคือไม่มีอะไร ก็ได้ขยายความไปหมดแล้วว่าไม่มีคือการทำจิตวิญญาณนี้ให้สลาย ธาตุรู้นี่สลายเป็นพลังงานอุตุ เป็นดินน้ำไฟลมไปเลย ทำได้ตั้งแต่เป็นๆตั้งแต่เราไปยึดในโลก โลกที่เป็นอบายมุขโลกหยาบๆเอาไปมีมีอารมณ์มีเวทนานี่แหละ มีความสุขความทุกข์มีความเป็นความมี จนกระทั่งเลิกไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ต้องเป็นไม่ต้องมีเลยก็อันนั้น นั่นก็เป็นตัวอย่าง หยาบมาจากอบายมาเป็นกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เราก็ทำได้อีก ละเอียดมาเป็นรูปประธรรม ในภวะตัณหา รูป เราก็ทำได้อีกเหลือบางเบาเป็นอรูปเราก็ทำได้อีก หมดเลย พยัญชนะมันก็มีสื่อให้รู้ได้แค่นี้ ผู้ที่รู้จักสภาวะทำได้เป็นจริงมีมีของจริง เป็นลำดับลำดับ เป็นลำดับลำดา
ครับ
ไปจนถึงขั้นอรูป
ครับ
ก็จะ รู้ความจริงตามความเป็นจริง และปฏิบัติเลิกได้หมดทั้งขั้นอรูป ที่อาตมาพูดนี่ไม่ได้เอามาจากตำรา เอามาจากตัวเองมีสภาวะพวกนั้นแล้วก็เอามาพูดจึงพูดได้ จากสภาวะที่มีจริงของตนเอง พูดอย่างมั่นใจพูดอย่างชัดเจนพูดอย่างละเอียด นะละเอียดขนาดนี้ผู้ฟัง ก็ตาม ตามความหมายจากพยัญชนะไปแล้วก็ไปปฏิบัติเอง แล้วก็จะรู้เองตามนั้นได้